สมมุติว่าที่ร้านน่ะมันจะมี ไม่ได้เปิดหมายถึงว่าให้เซ็นของอ่ะไม่ได้เปิดโอ้ฉันรับเซ็นนะไม่ใช่คือเราก็จะดูว่าใครที่แบบน่าช่วยเราก็จะช่วยเขาใช่ไหม ช่วยให้การโดยการเขาเอาของไปแล้วเราก็ลงบัญชีใช่ไหมเสร็จแล้ว ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่ได้ฝึกสมมติว่าอาเจ๊สิ้นเดือนนะสิ้นเดือนมาเคลียร์วันที่30เนี่ย ทีนี้อ่ะเซ็นไปเซ็นไปจนถึงวันที่สิ้นเดือนแล้วเขาอ่ะไม่ได้มาเคลียร์ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะ วันที่ประมาณวันที่5เขาจะมาแล้วมาแบบหงอยๆไม่ได้มาเคลียร์เราใช่ไหม พี่เซนไม่ได้สนใจใครจะอยู่เต็มร้าน ทำอย่างนี้ได้ไงแกอายุเท่าไหร่แล้วแกมาทำอย่างนี้ได้ยังไงแกคือด่าน่ะ ด่าเขาอะ ด่าเขาโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจภาพลักษณ์ไม่ได้คือเป็นอีมนุษย์แม่ค้าคนหนึ่งที่มีแต่ความอยากได้อะ ด่าเขาอะชี้หน้าด้วยหัวงอกด้วย ต่อไปอย่างนี้เลย แต่พอวันหนึ่ง พอหลังจากฝึกสมาธิได้ เหมือนเดิมเหตุการณ์เดิมเลยเดจาวู มาขอเซ็นอีกให้อีกด้วยความที่เป็นแบบ คือสงสารเขาอะให้อีก แต่ตอนนั้นน่ะที่ช่วยเขาสงสารเขามันมีความอยากได้อยู่ในนั้น มันมีความอยากได้ว่าเอ้ยกูก็ได้ยอดเว้ยเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันที่ทำสมาธิได้ เหมือนเดิม วันที่30ไม่มามาวันที่5เหมือนเดิม เจ๊ครับ เดี๋ยววันที่7น่ะค่าโอออกเดี๋ยวผมเอามาเคลียร์นะโอได้เยอะอยู่แต่เมื่อสิ้นเดือนน่ะมันไม่ไหวมันไม่พอจริงๆมันไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นกับอีแม่ค้าคนนี้ แต่ก่อนมันไม่เป็นน่ะทุกคนแต่ก่อนไม่เป็นกลายเป็นอ๋อเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันที่เท่าไหร่นะวันที่7ครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เชื่อไหมตอนนั้นน่ะไม่ได้สนใจด้วยว่าวันที่7วันที่เท่าไหร่ไม่ได้สนใจ มันลืมไปเลยมันรู้แต่ว่ายังไงก็ได้ ยังไงเขาก็ต้องมาให้ พอถึงวันที่7กลายเป็นแบบเราไม่รู้ด้วยความเป็นแม่ค้าน่ะลืมวันลืมคืน เขาบอกว่าเจ๊ผมเอามาให้แล้ว คือแบบแล้วกลายเป็นความรู้สึกที่ฉันให้อภัยเขาวันนั้นน่ะ มันยิ่งใหญ่มากมันเต็มมันฟูที่ฉันได้ช่วยเขามันกลายเป็นมาคิดอีกมุมนึงว่า เออก็วันละ300นะ มันจะพอที่ไหนก็ไหนจะเหล้าก็เหล้าขวดนึงก็เกือบ100แล้วไหนจะลูกไหนจะเมียไหนจะกับข้าว3เวลากลายเป็นไปมองอีกมุมนึงของเขาอะซึ่งแต่ก่อนฉันไม่เคยฉันเนี่ยบาท2บาทฉันต้องได้ จริงเหรอคะ เป็นไหม โอ้ จริง เป็นแบบ เป็นเหมือนอยู่ๆเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้านางสวรรค์ จริงๆ คือแล้วรู้ไหมวันที่เขามาบอกเรา แล้วเราให้อภัยเขาอะ คือมันจบตั้งแต่วันนั้น คือสิ่งที่ไม่รู้ คือข้างในแฮปปี้ ไม่รู้ยังไงฉันก็ต้องได้ คือมันไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกเราตอนนั้น เรารู้แต่ว่าเราสงสารเขาแบบจริงๆ เรามองอีกมุมหนึ่งจริงๆ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีความรับผิดชอบ ไม่ได้มอง ไม่ได้สนใจ <chuckles> ใช่ แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ เป็นทุกครั้งที่ออกมาแชร์พลังงานดีๆให้พี่ๆน้องๆ คือพี่ๆน้องๆก็จะพูดแบบนี้แหละ โอ๊ย เอาอีกแล้วแม่ค้าขายดี อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นตลอด แล้วเราเจอ คือเราเจอความสุขที่แท้จริง เราเจอธุรกิจของเราแล้ว แต่กลายเป็นกลับเข้ามาข้างในแล้วมาเห็นอันไหนที่เราบกพร่อง แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูจ้างแม่บ้านมา ขยับนู่นนิดขยับนู่นหน่อย หน้าเข้า กวาดพื้น ซึ่งแต่ก่อนไม่ทำไง แต่ก่อนไม่ได้สนใจไง แล้วมันก็น่าเข้าอ่ะ ทุกคนมันก็แบบของก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็เลย โอ้โห สมาธินี่แบบ คือแบบยกไว้เหนือหัวเลย จริงๆ แล้วเปลี่ยน โอ้ย โอ้โห มันจะเล่า มันนี่มันเป็นเข้าปีที่3เนาะ เพราะว่าพี่เซนเริ่มนั่งสมาธิตั้งแต่เดือนมีนาปี66 พ่อเสียปี65ใช่ไหม เดือนมีนาเริ่มนั่งสมาธิ ครับ ขอบคุณมากครับ
เงินเข้าแล้วเด้อ ขอบคุณหลายหลาย
แล้วมันกี่ปีแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นมีนา67 มีนา68เนาะ 2 ปีเนาะ 2 ปี แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทีนี้ขอแชร์อีกนิดนึง เรื่องนี้เล่าไม่เคย ถ้าใครมาฟังก็จะเบื่อแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ อยากแชร์อีก ด้วยความเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ เราอยากได้กำไรในวันที่ไม่ได้ฝึก แต่พอในวันที่ฝึกเนาะ ส่วนตัวครอบครัวน่ะ เป็นคนง่ายๆ ชอบกินไข่ ชอบกินไข่มากแบบง่ายๆอ่ะ ไข่ดาวไข่เจียวจบ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งที่มันเริ่ม เราเริ่ม being เราเริ่มเปลี่ยน being คือการเป็นตัวตนเดิมที่เราเคยเป็นแม่ค้าที่มีแต่ความอยากได้อยากมีอ่ะ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนยังไง มองไข่มันเหลือแผงสุดท้าย เหลืออีกไม่กี่ลูกสุดท้ายมองไป เอ้า เดี๋ยวฉันจะสั่งไข่เนาะ มันขึ้นมาเลยว่า เอ้า ทำไมกูไม่เอาไข่ใบใหญ่ๆมาให้ครอบครัวกูแล้วลูกสามีได้กิน กินดีๆไปเลย เสร็จแล้วเหลือก็ได้แจก เหลือนั้นก็ได้แจกให้เป็นกำไรลูกค้าไป ให้เขาได้กินใบใหญ่ๆเหมือนเรา คิดแค่นั้นสั่งไข่มา สั่งมาเลย5แพ็คซึ่งแต่ก่อนนะพูดเลย3แพ็คอาทิตย์หนึ่งก็จะไม่หมด แล้วเอาอะไรมาขายรู้ป่ะเอาเบอร์3เบอร์4ก็ต้อยหนึ่งที่มาขาย5บาทไม่รู้แหละกูต้องได้เยอะอีความเป็นแม่ค้าตัวตนเดิมกูต้องได้เยอะ แต่พอวันหนึ่ง เห็นไข่มันจะหมดเอาไข่สั่งมาแล้วไม่ใช่เบอร์1นะเบอร์1น่ะคือเป็นแค่วันที่เบอร์0หมดส่วนใหญ่จะเอาเบอร์0มาขายแผงหนึ่งได้ มัน140 บาทแผงหนึ่งได้10 บาทก็เอาไม่รู้แหละซึ่งแต่ก่อนได้20 30อยากให้เขากินดีๆแล้วแบบ คือมีความสุขมากแค่คิดวันนั้นน่ะแล้วไข่ยังไม่มาคือแบบ คือมีความสุขมากคือเงินก็ซื้อไม่ได้ทุกคนความรู้สึกเนี้ยเงินล้านก็ซื้อความรู้สึกนี้ไม่ได้ บอกเลยไม่มีใคร มันเป็นอิ่มทิพย์อ่ะ และอิ่มทิพย์มีจริงๆนะเซนเคยนั่งไปจนถึงสภาวะอิ่มทิพย์แล้ว เชื่อไหมมีแต่คนบอกว่าเซนอ่ะแบบเป็นเด็กอ่ะ เพราะว่ามันสว่างมันใสอ่ะ แต่ตอนนี้มาก็เหมือนนึกออกไหมเวลาเราใช้ชีวิตมามันอยู่กับทางโลกเนาะ ก็ไม่ค่อย ก็เขาเรียกอะไรหละหลวมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สภาวะแรกๆที่เจอนะอีนั่งประมาณ3เดือนนี่แหละ 3-6 เดือนน่ะพีคสุดคือแบบ คือครีมน่ะไม่ต้องใช้อ่ะ ครีมไม่ต้องใช้อ่ะมาใครก็ทักมาใครก็ทัก เพราะว่าทั้งที่เราอายุเยอะแล้วอ่ะ จริงๆอันนี้แบบแล้วอิ่มทุกคนอิ่มสมาอิ่มทิพย์อ่ะแบบ โห ติดสุขไปเลยช่วงนั้นน่ะ แล้วตั้งแต่ปีใหม่อ่ะไม่เคยแตะสภาวะนั้นอีกเลยไม่เคยแตะสภาวะแบบ มันมีความสุขมันมีความสุขมาก ไม่น่าเชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้วจะเจอความสุขที่แบบเหมือนอยู่ ในสวรรค์เลย จริงๆไม่ เป็นอะไรที่ เป็นของขวัญที่แบบ มนุษย์คนหนึ่งควรจะได้รับ ทุกคนควรจะได้รับ แต่ทุกคนไม่รู้ แล้วมองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องไกลตัว มันเป็นเรื่องไกลตัว โอ๊ยอะไรอีกเยอะแยะ ยิ่งในเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ตอนที่ก่อนที่แบบเลือกก่อนที่จะมาเริ่ม activate ร่างกายเริ่มสภาวะเปลี่ยนอะ หนี้สินความสัมพันธ์ไม่ว่ากับสามีไม่ว่ากับลูกไม่ว่ากับพี่กับน้องไม่ว่ากับพ่อกับแม่ตอนที่พ่อยังอยู่นะแบบทะเลาะกันเรื่องที่เราไปไล่ล่าเรื่องธุรกิจเครือข่ายนี่แหละโอ้ยทะเลาะกันจะเป็นจะตายจะตัดเราอะ ตอนนั้นน่ะ แต่สมาธิโยงทุกอย่าง โยงกลับมาหมดเลย คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเขาจะพูดกันไม่รู้เรื่องใช่เขาจะไม่เข้าใจ เขาจะไม่เข้าใจว่าเรื่องพลังงานมันเป็นยังไง เขาจะไม่เข้าใจ คือโลกอ่ะอันนี้ที่พี่เซน รู้มาจากครูบาอาจารย์เนาะไม่ถ้าไม่อย่างนั้นลองไปฟังดูนะคะหมอฟ้าสมาธิศาสตร์เป็นไอดอลที่แบบ เขาอันนี้เป็น เนื่องจากอาจารย์เราเป็นยังไงเราก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ ในเรื่องการตื่นรู้มันมีหลายเลเวลนะคุณมอสมีเลเวลที่แบบมนุษย์ต่างดาว มีเลเวลที่แบบ ที่มันออกนอกโลกอ่ะอันนั้นเราไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่คือพอคนเข้าไปถึงจุดนั้นอ่ะเขาจะมีเส้นทางของเขา เขาจะมีเส้นทางของส่งแล้วนะ เขาจะมีเส้นทางของเขาเราไม่ได้ว่าแต่ในวันที่เราเพิ่งตื่นใหม่ๆอ่ะเราอ่ะหลงไง เรามันสวยงามแล้วมันมีความสุขมันเหมือนเจอตัวเองที่ข้างในอ่ะมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอมาเจอครูบาอาจารย์หมอฟ้าคนนี้ เขาบอกว่า ไม่ได้ว่าเรื่องนั้นอ่ะไม่มีจริงมันมีจริงแต่ในเมื่อความเป็นมนุษย์เราอ่ะเท้าเรายังติดดินเรายังเป็นมนุษย์อยู่เรายังมีครอบครัวที่ต้องดูแลเรายังมีหนี้สินที่จะต้องจัดการเรายังมี ความเป็นมนุษย์อ่ะความเป็นมนุษย์ที่เราอยู่บนพื้นดินอ่ะถ้ามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะ พี่เซนจะเสียเวลาในการที่จะรดน้ำพรวนดินตัวเองที่จะ มาพัฒนาตัวเอง ในด้าน รู้เรื่องสมาธิแล้วไงล่ะก็ออกมาแชร์การออกมาแชร์เนี่ยคือการที่พี่เซนเรียนรู้นะ หมายถึงเพิ่มทักษะในการสื่อสารน่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องสมาธิในเรื่องการ จิตวิญญาณในเรื่อง spiritual หรือในเรื่องพลังงานใดๆก็แล้วแต่เราจำเป็นจะต้องมี skill เราจำเป็นต้องมีทักษะหรือว่า สิ่งที่พี่เซนเรียนรู้ด้วยตัวเองมาแล้วมาแชร์ให้เขาเข้าใจนะมันคือ passion มันคือการเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยู่กับปัจจุบันน่ะ นึกออกป่ะ <laughs> อันนี้ถ้าเกิด เป็นเช่นนั้นก็จะบอกว่าพี่เซนเป็นประมาณนี้เนาะ ให้รู้ว่า ให้เราอยู่บนพื้นฐานความเป็นมนุษย์อ่ะ ใช่ โอ๊ยขอบคุณจักรวาลจริงๆขอบคุณจักรวาล ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณความรู้สึกที่แบบ มีให้มานะคะเซนพี่เจนรับรู้ได้ มันยิ่งใหญ่มากอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ